สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับดิฉันตรีนปางมณีชาตรีนะคะใน Exclusive Inside ค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่กระทรวงพาณิชย์นะคะซึ่งแน่นอนว่าหลังจากที่มีการปรับครม.ยิ่งลักษณ์ 3 แล้วนะคะเราก็ได้เห็นหน้าตาของบรรดารัฐมนตรีต่างๆนะคะที่นั่งอยู่ตามกระทรวงต่างๆซึ่งจากกระแสเสียงสะท้อนจากสังคมก็ค่อนข้างพอใจกับหน้าตาของครม.ชุดนี้หนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกจับตามองนะคะนั่นก็คือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งโยกมาจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีนะคะที่ยังคงเป็นรัฐมนตรี ที่ยังนั่งอยู่ในเก้าอี้นี้ต่อไปนะคะแต่ว่าเป็นเก้าอี้ใหม่หน้าเดิมเก้าอี้ใหม่ที่นี้ก็ต้องถามถึงภารกิจในการที่มานั่งอยู่ในเก้าอี้นี้ว่ามีความท้าทายแค่ไหนกับเก้าอี้เดิม
ใน
ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วค่ะ
ทางส่วนตัวเนี่ยการได้มีโอกาสเรียนรู้งานในรูปแบบที่หลากหลายเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการสั่งสมประสบการณ์
ค่ะ
แล้วก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองในทางการเมืองว่า ภายใต้บทบาทหน้าที่ที่แตกต่าง เรามีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างความสำเร็จหรือว่าขับเคลื่อนงานไปข้างหน้าได้หรือไม่นะครับ ส่วนบทบาทหน้าที่ในความรับผิดชอบเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการท่านบุญทรงเตริยภิรมย์เนี่ยก็ได้มอบหมายให้กำกับดูแล4หน่วยงานหลักนะครับก็คือกรมทรัพย์สินทางปัญญากรมพัฒนาธุรกิจการค้าสถาบันอัญมณีและเครื่องประดับนะครับแล้วก็องค์การศิลปาชีพระหว่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ ก็คือ4หน่วยงาน 4กรมค่ะ
4 หน่วยงานนะครับ2หน่วยงานหลังนี่เป็นองค์การมหาชนนะครับ2หน่วยงานแรกนี่ก็เป็นส่วนราชการระดับกรม แล้วก็ภารกิจอีกส่วนหนึ่ง ของกรมการค้าภายในก็คือการดูแลราคาสินค้าทั้งระบบ ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการก็มอบหมายให้ดูใน รูปแบบของคณะกรรมการ
ค่ะ
ซึ่งจะเซ็นหนังสือแต่งตั้งผมเข้าไปทำหน้าที่ ครับ
ค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าต้องเข้ามากำกับดูแล ในส่วนของกระทรวงองค์กรหน่วยงานที่เรียกว่าเกี่ยวข้องกับปากท้องของประชาชนเลยในนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ภายใต้การดูแลของรัฐมนตรีชื่อณัฐวุฒิใสยเกื้อจะสร้างความเป็นธรรมสร้างความสมดุลแล้วก็สร้างความมั่นคงให้กับประชาชนในแง่ของการพาณิชย์ยังไงคะ
ผมคิดว่า พาณิชย์เนี่ยเป็นภารกิจที่สำคัญของประเทศนะครับเพราะว่าเรากำลังพูดถึงการหารายได้เรากำลังพูดถึงการขยายช่องทางในการส่งออก แต่งานของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเดินโดยลำพังไม่ได้ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบูรณาการภารกิจเข้ากับงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะที่นั่นจะเป็นฐานผลิตสำคัญของประเทศ
ค่ะ
ประเทศเราแม้ว่ากำลังเดินหน้าไปสู่การพัฒนาในทุกๆด้านแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นเกษตรกร และอาชีพหลักของประเทศนี้ก็คือการเกษตรกรรม ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกระทรวงเกษตรก็จะมีภารกิจในการรณรงค์ส่งเสริมให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกพัฒนาคุณภาพผลผลิต พัฒนาคุณภาพของต้นพืชต้นพันธุ์ กระทรวงพาณิชย์ก็จะหยิบเอาผลผลิตจากกระทรวงเกษตรไปหาช่องทางในการจัดจำหน่าย ผมคิดว่า2หน่วยงานนี้เนี่ย จะต้องมาจับเข่าคุยกัน แล้วก็จะต้องเห็นภาพเดียวกัน ในทุกๆรายพืชทุกๆรายผลผลิต เพื่อที่จะกำหนดยุทธศาสตร์ที่เป็นเอกภาพ แล้วก็ขับเคลื่อนงานไปตามยุทธศาสตร์นั้น แต่นี้โชคดีก็คือผมได้มีโอกาสไปเรียนรู้งานในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาก่อนหน้านี้ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมงานกับคนในกระทรวงเกษตรก็ถือว่าเป็นพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นการมาทำงานตรงนี้เนี่ยก็มั่นใจว่าการประสานความร่วมมือ การบูรณาการข้อมูลการบูรณาการข้อกฎหมายระเบียบแนวปฏิบัติต่างๆเนี่ยจะสามารถทำได้โดยสะดวก แล้วก็จะสามารถกำหนดยุทธศาสตร์ของผลผลิตการเกษตรได้ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำครับ
ค่ะการดำเนินมาตรการของกระทรวงพาณิชย์ในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยยังคงอยู่ภายใต้นโยบายการ อุ้มคนจนแล้วก็สร้างโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
ก็ต้องทำควบคู่กันไปนะครับแน่นอนว่าประชาชนระดับล่าง
ค่ะ
หรือว่าเกษตรกรตลอดจนผู้ประกอบการรายย่อยรายเล็กเนี่ย เราก็ต้องดูแลเอาใจใส่ แล้วก็อำนวยความสะดวก ขณะเดียวกันผู้ประกอบการหรือผู้ผลิตที่เขามีศักยภาพมีขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ย ก็ต้องส่งเสริมให้เขาแข็งแรงขึ้นให้เขาโตขึ้น
ค่ะ
เป็นแต่เพียงว่าการเติบโตของผู้ประกอบการ หรือผู้ผลิตที่มีศักยภาพ น่าจะมีเส้นสายเชื่อมโยง ให้กับผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้นได้เติบโตตามกันไปด้วย
ค่ะ
ในแนวคิดนี้เนี่ย ผมก็ เตรียมการที่จะทำโครงการ SME พี่ช่วยน้อง หมายความว่าผู้ประกอบการที่เขาโตแล้วเขาแข็งแรงแล้วเขาเดินไปข้างหน้าได้ก้าวยาวๆแล้วเนี่ย น่าจะกลับมาให้ความรู้น่าจะกลับมาแนะนำแนวทางน่าจะกลับมาสร้างโอกาสให้กับผู้ที่กำลังเริ่มต้น ซึ่งถ้าหากเราทำตรงนี้ได้ มันก็จะทำให้ วงจรธุรกิจของประเทศเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกัน ทั้งระบบ แล้วก็เราจะสามารถผลักดันให้ผู้ผลิต ขยับตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการ แล้วก็ทำให้ผู้ประกอบการรายย่อย ขยับตัวเองมาเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ขึ้น แล้วก็จะทำให้ผู้ประกอบการรายใหญ่เนี่ย มีศักยภาพในการเติบโตมากขึ้นไปอีก ครับเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกมาในรูปแบบนี้ และขณะนี้ก็ได้พูดคุยกับส่วนราชการที่กำกับดูแล ให้แต่ละฝ่ายแต่ละหน่วยงานไปยกร่างความคิดก่อนที่จะมาคุยกันอีกครับ
นโยบายในรูปแบบสหกรณ์ที่ท่านเคยคิดนะคะยังจะนำโมเดลในรูปแบบของสหกรณ์มาใช้ในนโยบายของกระทรวงพาณิชย์ด้วยไหมคะ
มันต้องเชื่อมกันเลยเพราะว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นนิติบุคคล
ค่ะ
เมื่อเป็นนิติบุคคลเนี่ยส่วนหนึ่งของสหกรณ์จึงอยู่ในความดูแลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ผมไปประกาศวาระแห่งชาติเรื่องสหกรณ์ไว้ที่กระทรวงเกษตรผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีคราวประชุมที่เกาะสมุย บังเอิญว่าเปลี่ยนหน้าที่เสียก่อน เพราะฉะนั้นการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติมี5ยุทธศาสตร์ ในจำนวนนั้นเนี่ยมีเรื่องที่จะต้องเชื่อมประสานกับกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้ว
ค่ะ
แม้จะเปลี่ยนงาน ก็จะถือเป็นโอกาสที่เราจะได้ผลักดันภารกิจตรงนี้ร่วมกันต่อ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยนะครับเขาก็จะไปให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการไปให้ความรู้เรื่องแนวคิดทางการตลาดไปสร้างธรรมาภิบาลในองค์กรของสหกรณ์ที่เป็นนิติบุคคลอยู่ คือต้องยอมรับว่าสหกรณ์เนี่ยเป็นนกลไกพื้นฐานในการขับเคลื่อนประเทศได้อย่างแข็งแรง สหกรณ์ไม่มีวันเจ๊งฮะยกเว้นโกงกันเองมันจะเจ๊งทุกสหกรณ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น การสร้างธรรมาภิบาลขององค์กร ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญภารกิจหนึ่งของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะได้เข้าไปสัมผัสกันในลักษณะนี้ แล้วก็ขณะที่รับผิดชอบ ขบวนการสหกรณ์ของประเทศเนี่ย ผมก็เอาสินค้าสหกรณ์มาเปิดร้านจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษ ในชื่อโครงการถูกทั้งแผ่นดิน จากถูกทั้งแผ่นดินเนี่ยผมก็ขยายผลเป็นศูนย์กระจายสินค้าระดับจังหวัดไปแล้วกว่า 20 จังหวัดทั่วประเทศ แล้วจากตรงนั้นเนี่ยเราก็ขยายผลไปสู่การเปิดศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ไทยยังต่างประเทศ ผมไปเริ่มต้นที่เมืองเหวยฟางมณฑลซานตุงประเทศจีน
ค่ะ
ไปเมื่อวันที่ 26 กันยายนที่ผ่านมาและขณะนี้ทราบจากข้อมูลว่ากำลังขยายตัวเติบโตเป็นที่น่าพอใจ
อ๋อแสดงว่าผลตอบรับดี
ครับเพราะฉะนั้นงานของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ค่ะ
ก็จะสานต่อสิ่งที่ทำเอาไว้ได้ทันที คือของพาณิชย์เนี่ยนะฮะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นบริษัทเป็นนิติบุคคลเป็นภาคธุรกิจเท่านั้น ที่เราจะต้องจัดหาแหล่งจำหน่ายให้ ใครก็ได้ขายของหรือส่งออกได้ ขอให้เป็นผู้ผลิตขอให้เป็นคนไทยเป็นกิจการของประเทศไทยเนี่ย ถือว่าเป็นภารกิจของกระทรวงพาณิชย์ทั้งหมดถือว่าเป็นโอกาสร่วมกันของประเทศทั้งหมดครับ
ค่ะ การเปิดสหกรณ์ในต่างประเทศนี้แสดงว่าเรามี การประสานร่วมกันกับภาคเอกชนของที่นั่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ผมเชื่อมประสานกับเอกชนของทางประเทศจีน ก็คือซีโนกรุ๊ป
ค่ะ
ซีโนกรุ๊ปเนี่ยนอกจากจะทำธุรกิจเรื่องการขายส่งขายปลีกแล้วเนี่ยยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกระบบการขนส่งต่างๆในประเทศจีนเพราะฉะนั้นการที่เขาจับมือกับเราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าสินค้าของเราเนี่ยสามารถจะกระจายไปถึงผู้บริโภคในประเทศจีนได้อย่างกว้างขวาง
อืม
มณฑลซานตุงนี่มีคนประมาณ120ล้านคนนะฮะ เฉพาะมณฑลเดียวเนี่ยมากกว่าประเทศไทยทั้งประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไปเจาะตลาดซานตุงได้ แล้วก็ส่งสินค้าไปหลายๆชนิดหลายๆประเภทมากขึ้น ก็จะทำให้เรามีต้นทุนสำคัญที่จะเดินไปเซี่ยงไฮ้
ค่ะ
จะเดินไปปักกิ่ง จะเดินไปเมืองใหญ่อื่นๆซึ่งแผนเดิมเนี่ยก็เตรียมการกันไว้อย่างนี้อยู่แล้วแต่พอผมมาอยู่นี่เนี่ยนอกเหนือจากสินค้าสหกรณ์เนี่ย ผมก็อาจจะมีสินค้าของศูนย์ศิลปาชีพระหว่างประเทศ เข้าไปเติม อาจจะมีสินค้าจากผู้ประกอบการ SME อื่นๆเข้าไปเพิ่ม เพราะว่าผมได้พูดคุยกับผู้บริหารของซีโนกรุ๊ปเอาไว้ว่า ท่านเอาสินค้าสหกรณ์ไปขายแล้วเนี่ย ขอความกรุณาได้ช่วยทำข้อมูลการตลาด ให้เราด้วย หมายความว่าต้องมีข้อมูลมาให้เราว่าสินค้าตัวไหน ขายดี ตัวไหนประชาชนถามหาเรียกร้องต้องการ
อืม
ตัวไหนที่มันไปไม่ได้เลย เอามา3 เดือนก็ยังไม่ขยับออกจากโกดังอย่างนี้เป็นต้น เราก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับ บอกไปยังผู้ผลิตคือขบวนการสหกรณ์ ว่าสินค้าตัวไหนผลิตเพิ่มได้เลยพัฒนาคุณภาพหน่อยผู้บริโภคเขาอยากได้แบบนี้
อืม
สินค้าตัวไหนแม้จะทำเก่งทำเชี่ยวชาญแต่ลดลงเถอะเพราะเอาเข้าจริงๆแล้วมันวางแล้วว่าขายไม่ได้
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม
พร้อมๆกันนั้นเนี่ยผมก็จะได้รวบรวมข้อมูลของบรรดาผู้ประกอบการต่างๆในประเทศไทย ว่าใครเป็นผู้ผลิตสินค้าที่ตรงกับใจผู้บริโภคของทางโน้น
อืม
ก็จะส่งเสริมเข้าไปในช่องทางของโครงการนี้ครับ
ค่ะ
จากจีนเนี่ย ถ้าเราขยายออกจากซานตงได้ในเมืองเป้าหมายที่ผมได้พูดแล้วเนี่ย ผมก็กำลังจะไปต่อที่อินเดีย
อืม
แล้วก็กำลังจะไปต่อในประเทศอื่นๆในภูมิภาคยุโรปก็ดีแอฟริกาก็ดี
ค่ะ
นี่เป็นหน้าที่ที่เราก็จะต้องนำพาสินค้าไทยเนี่ยหาช่องทางตลาดใหม่ๆ
ค่ะ
ภายใต้รูปแบบการค้าใหม่ๆที่เปิดโอกาสให้ประชาชนในฐานะผู้ผลิตหรือผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยได้มีส่วนร่วมมากขึ้น
อืม อืม
ครับ
ความร่วมมือทางด้านการค้าระหว่างประเทศดังกล่าวเป็นความร่วมมือของเรียกว่าเป็น G2B คือภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าเป็น G2G รัฐบาลกับรัฐบาลคะ
คือเอกชนของจีนเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในรูปของรัฐวิสาหกิจ
อืมค่ะ
ซึ่งก็จะมีกลไกของรัฐเขากำกับดูแลอยู่แล้ว แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมถือว่านั่นเป็นการเริ่มต้นที่ดี รูปแบบหรือระบบโครงสร้างสร้างทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ย มันไม่เหมือนกัน อาจีนเนี่ยเราใช้รูปแบบนี้
อืม
ถ้าไปประเทศอื่นๆก็คงจะมีรูปแบบที่แตกต่าง
ค่ะ
สาระสำคัญก็คือ การเตรียมการภายในของเราเองเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหน มีความแข็งแรงเพียงใดที่จะเดินออกไปสู่ตลาดในวงกว้าง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราทำด้วยกันได้ พาณิชย์กับเกษตรจับมือกันเนี่ยพลังจะเกิดขึ้นมหาศาล
ก็ต้องดูกันต่อนะคะสำหรับพาณิชย์กับเกษตร ซึ่งท่านแม้ว่าจะมานั่งอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์แล้วเนี่ยแต่ว่า งานเก่าๆที่ยังคงปูทางเอาไว้ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็มีการสานต่อกับรัฐมนตรีคนใหม่
ครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าที่ผ่านมาพาณิชย์กับเกษตรไม่จับมือกันหรือคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเพียงแต่ว่าผมในฐานะที่เพิ่งลุกออกมาจากกระทรวงเกษตร
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ถือว่างานต่างๆที่ได้เริ่มต้นเอาไว้เนี่ย มันกำลังเดินหน้าอยู่
อืม
ก็จะได้เอาภารกิจในกระทรวงพาณิชย์เนี่ยไปหนุนเสริม
ค่ะ
แล้วก็เอางานในกระทรวงพาณิชย์เข้าไปเติม
อืม
ให้มันเกิดภาพที่ใหญ่ขึ้นครอบคลุมมากขึ้นครับ
อย่างเรื่องของราคายางพาราตรงนี้เนี่ยท่านออกมาจากเก้าอี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้วมานั่งอยู่พาณิชย์สามารถเชื่อมต่อในเรื่องของราคายางพาราได้หรือเปล่าคะ
ครับคือผมก็ติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมได้ทำเอาไว้เนี่ยมาตรการเฉพาะหน้าในการพยายามประคับประคองเสถียรภาพราคาก็ทำกันไป แต่สิ่งที่เราได้เดินแล้วก็คิดว่ามาถูกทาง ก็คือการกำหนดยุทธศาสตร์การเพิ่มการใช้ยางพาราในประเทศเพราะว่า จากข้อมูลเนี่ยนะฮะต่อปีเราผลิตยางพาราได้ประมาณ 3,500,000 ตันต่อปี ในจำนวนนี้เราส่งออก 86% ใช้ในประเทศเพียง 14% ในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งออกยางพารามากที่สุดในโลกแต่ ต้องพึ่งพาตลาดต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
กลไกราคาจึงไม่ได้อยู่ในมือเราที่จะเป็นผู้ควบคุม
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราเพิ่ม สัดส่วนการใช้ยางในประเทศมากขึ้น เช่นจาก 14% เพิ่มเป็น 25% เนี่ย เกมในตลาดจะเปลี่ยน
อืม
เมื่อ supply ลดลงขนาดนี้จากประเทศผู้ส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง แน่นอนว่ากลไกราคาจะกลับเข้ามาอยู่ในมือของเรา สิ่งที่ผมทำก็คือหยิบเอางานวิจัยต่างๆเอาผลการศึกษาผลการหารือประชุมทุกเรื่อง ที่เคยพูดแบบนี้กันเอาไว้เนี่ย เอามาทำให้เกิดผลอย่างชัดเจน คือ แต่ก่อนเนี่ยยุทธศาสตร์ยางพาราเนี่ยทำกันหลายหน่วยงานนะฮะทำกันหลายสำนักผลการศึกษาวิจัยการใช้ยางในประเทศเนี่ยก็มีกองพะเนินเทินทึก แต่คุยกันเสร็จวิจัยกันจบ ก็ส่งกลับเข้าลิ้นชัก สิ่งที่ผมทำเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผมมาคิดใหม่ แต่ผมมารื้อทุกลิ้นชัก มาล้วงทุกผลงานวิจัยเปิดออกกลาง แล้วเห็นว่าอันไหนเดินได้เราต้องเอามาเดินให้มันเห็นอย่างแท้จริงว่าใช่หรือไม่ใช่ ผมทำถนนยางพารา อนุมัติงบประมาณไว้85ล้าน ก็เพื่อการนี้ อนุมัติอีก15ล้านให้สถาบันวิจัยยางศึกษาร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะ ทำแผ่นรองรางรถไฟ ในการเป็นแผ่นกันกระแทกนะครับระหว่างรางรถไฟกับ หมอนคอนกรีต ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ รวมทั้งให้กรมวิชาการเกษตรกับกรมชลประทาน ศึกษาเรื่องการทำฝายกั้นน้ำจากยางธรรมชาติกันอย่างจริงจังก็กำลังเดินหน้า นอกเหนือจากการเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศโดยการเอางานวิจัยเดิมๆเนี่ย มาทำให้เกิดรูปธรรมแล้วเนี่ย ผมก็ไปเจรจากับกระทรวงสาธารณสุขในขณะที่ท่านรัฐมนตรีวิทยารับผิดชอบอยู่ ว่าอุตสาหกรรมถุงมือยางของประเทศไทย ในฐานะที่เราเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ที่สุดของยางพาราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เรากลับทำรายได้จากอุตสาหกรรมนี้เข้าประเทศได้เพียงปีละ 30,000 ล้านบาท
อืม
มาเลเซียยางเขาน้อยกว่าเราเยอะแต่เขาทำรายได้เข้าประเทศได้ปีละประมาณ 90,000 ล้านบาท
อืม
ถามว่าทำไม ผู้ประกอบการเขาบอกว่ามันมีข้อจำกัดสำคัญอยู่อย่างหนึ่งของเรา ก็คือประเทศไทยไปประกาศให้ถุงมือยางเนี่ยเป็นเครื่องมือแพทย์ เมื่อประกาศถุงมือยางเป็นเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันทำให้ผลผลิตถุงมือยางที่ออกมาถ้ามีตำหนินิดหน่อย
อืม อื
คุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานเดิมนิดหน่อย
ม
ก็จะไม่สามารถเอาไปจำหน่ายเป็นเครื่องมือแพทย์ได้
อืม
แล้วถ้าใครเอาออกจำหน่ายอย่างอื่นเนี่ยก็ผิดทั้งแพ่งทั้งอาญา
อืม
มันทำให้ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ย ขาดความมั่นใจ
อืม
ขาดความสะดวก ในการดำเนินธุรกิจ
ซึ่งจริงๆแล้วถุงมือยางนี่ก็สามารถใช้ได้ในหลากหลายอาชีพ
คือ ใช้ในภารกิจอื่นๆได้ทั่วไปอะครับเพียงแต่ว่าพอของเรามีข้อกำหนดนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม ว่าเพื่อทางการแพทย์
ใช่ครับ
ค่ะ
ผู้ผลิตที่ศักยภาพทางการผลิตอาจจะไม่ได้คุณภาพสูงสุดเนี่ยเขาก็ไม่กล้าลงมือทำแต่ว่าถ้าเราพิจารณาทบทวนเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเปิดสนามเล่นให้กับผู้ประกอบการถุงมือยางได้มากขึ้น
อืม อืม
เมื่อผู้ประกอบการถุงมือยางมีสนามเล่นมากขึ้นเนี่ย ก็แน่นอนครับจะเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศเป็นวัตถุดิบอย่างแน่นอน
ค่ะ
ส่วนถุงมือแพทย์ ถุงมือยางที่จะใช้เป็นเครื่องมือแพทย์เนี่ย อันนั้นผมว่ามันมีกลไกตรวจสอบของผู้จัดซื้ออยู่แล้วว่าคุณภาพมันได้หรือไม่ได้
อืม
แต่ว่าตลาดอื่นๆสนามอื่นๆมันจะได้เป็นพื้นที่ของผู้ประกอบการชาวไทยด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ไปเจรจาในขณะที่ท่านรัฐมนตรีวิทยาทำหน้าที่อยู่เนี่ยท่านก็รับที่จะไปพิจารณาดำเนินการ แต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมก็คงจะต้องไปประสานงานกับท่านรัฐมนตรีท่านใหม่
อืม
เพื่อสอบถามความคืบหน้า
ค่ะ
ส่วนกลไกความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับที่ได้ดำเนินการเอาไว้ ก็คือการพยายามจะตั้งสภายางพาราแห่งอาเซียน คือเดิมเรื่องยางพาราเนี่ยเป็นที่ทราบว่ากลไกความร่วมมือระหว่างเราอินโดนีเซียมาเลเซียเนี่ย ทำกันมานานโดยเริ่มต้นจากพันตำรวจโททักษิณชินวัตร แต่ว่าสิ่งที่ผมทำก็คือเราเดินไปหาเพื่อนเพิ่ม
ค่ะ
โดยผมเดินทางไปประเทศเวียดนามซึ่งเป็นประเทศผู้ผลิตยางเป็นอันดับ4ของโลกรองจากเราทั้ง3ประเทศ ไปหารือกับเวียดนามแล้วเชิญเวียดนามเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมใหญ่ไตรภาคียางพารา
ค่ะ
ในเดือนธันวาคมนี้ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ
อืม
เวียดนามเขาเห็นด้วยในหลักการ แล้วก็ตอบรับที่จะส่งบุคลากรระดับรัฐมนตรี มาร่วมสังเกตการณ์และให้ข้อคิดเห็นในการประชุมนี้ นี่เป็นครั้งแรก ที่เวียดนามแสดงตัวอย่างชัดเจนในกลไกความร่วมมือเรื่องยางพารา
อืมคือที่ผ่านมาไม่มี
แต่ก่อนไม่เคยปรากฏครับ
ค่ะ
แล้วนี่จะเป็นสัญญาณสำคัญที่จะมีผลในแง่จิตวิทยาการตลาด
ค่ะ
สำหรับโลกของยางพาราเพราะเขากำลังจับตามองว่าถ้าอาเซียนผนึกกำลังเป็นเอกภาพเกิดสภายางพาราแห่งอาเซียนได้จริงเนี่ย
อืม
เราเป็นภูมิภาคที่ผลิตยางพาราออกไม่ต่ำกว่า 80% ของยางทั้งโลก เพราะนั้นเราจะเป็นผู้ control ทั้งในแง่ผลผลิต
อืม
ในแง่กลไกราคาแล้วก็การรักษาเสถียรภาพของราคา
ค่ะ
ครับก่อนที่เราจะเป็น
อะไร
AEC เนี่ยเป้าเนี่ยเราจะต้องเดินไปถึงสภายางพาราแห่งอาเซียนให้ได้
ค่ะ อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เราแน่ใจถึงความจริงใจของประเทศต่างๆที่จะเข้ามาอยู่ในความร่วมมือด้านการเป็นนครแห่งยางพารา
คือไทยในฐานะประเทศผู้ผลิตและก็ส่งออกเป็นอันดับหนึ่ง เราแสดงความกระตือรือร้น
ค่ะ
เราแสดงความตั้งใจที่จะรักษาผลประโยชน์ร่วมกันของเกษตรกรชาวสวนยางทุกประเทศในภูมิภาคอาเซียน เพราะนั้นการเริ่มต้นของเราแบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามิตรประเทศเนี่ยสัมผัสสิ่งเหล่านี้ได้ แล้วก็พันตำรวจโททักษิณชินวัตรได้ทำให้เห็นแล้วว่าถ้าต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดต่างคนต่างขายเนี่ย มันก็ต่างคนต่างเจ็บ
อืม
ต่างคนต่างมีปัญหา
ค่ะ
แต่เมื่อใดก็ตามที่จับมือแล้วก็เดินอย่างมีพลังเนี่ย
อืม
แน่นอนที่สุดผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น มันจะเกิดกับทุกประเทศไปพร้อมๆกัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าจากรูปธรรมเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เราประสานความคิดประสานความร่วมมือเข้าด้วยกันเนี่ยไม่ยาก เราดูว่า กรณีที่ราคายางได้รับผลกระทบจากเวทีเศรษฐกิจโลกในช่วงที่ผ่านมา ผมไปเจรจาโดยใช้กลไกไตรภาคียางพาราของ3ประเทศเนี่ยนะ ก็ได้รับความร่วมมือตอบรับอย่างดีในการลดปริมาณการส่งออกยางพาราของ3ประเทศลงให้ได้รวมกัน 300,000 ตัน
อืม
ซึ่งขณะนี้ก็กำลังอยู่ในมาตรการนั้นอยู่
อืม
ครับ
ค่ะแน่นอนนะคะว่ากระทรวงพาณิชย์ต้องกำกับดูแลในเรื่องของการกำหนดราคาของสินค้าต่างๆทั้งประเทศนะคะก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ของแพงของถูกแน่นอนมีของถูก ผู้ประกอบการก็บ่นพอของแพงประชาชนก็ด่านะคะตอนนี้เรื่องของพืชผลทางการเกษตรที่มีราคาตกต่ำก็เรียกว่าเจอกันมาทุกยุคทุกสมัยในยุคของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อจะมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาสินค้าเกษตรตกต่ำยังไงบ้าง
ผมคิดว่ามันต้องทำกันเป็นยุทธศาสตร์ระยะยาวนะครับโดยบูรณาการภารกิจของสองกระทรวงเข้าด้วยกันอย่างที่เรียนเข้าไปแล้วในตอนต้นนะครับในแง่ของผลผลิตทางการเกษตรพืชผักผลไม้เนี่ยเตรียมความคิดไว้แบบนี้
ค่ะ
ว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยเขามีปฏิทินผลผลิตในรอบปีอยู่แล้วมกราจนถึงธันวาคมพืชผลตัวไหนออกมากออกน้อย
ค่ะ ค่ะ
ฤดูกาลไหนเป็นฤดูกาลของพืชใดเนี่ย มีอยู่ ทีนี้เราก็จะหยิบเอาข้อมูลนี้ครับ มาวางแผนในการจัดจำหน่าย ในการกระจายสินค้า สิ่งที่ผมจะเดินก็คือ 1 กระทรวงพาณิชย์จะต้องไปเจรจากับผู้ประกอบการค้าปลีกรายใหญ่ บรรดาห้างสรรพสินค้าต่างๆเอาพูดเลยก็ได้ฮะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะเรามองอย่างโลตัสเรามองอย่างบิ๊กซีเรามองอย่างท็อป
ค่ะ
เรามองอย่าง ผู้ประกอบการประเภทนี้ครับ ว่า ในปฏิทินผลผลิตตลอดปีแต่ละฤดูกาลเนี่ย ขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเหล่านี้ ในการนำเอาผลผลิตของเกษตรกร ไปวางจัดจำหน่าย องค์กรเหล่านี้เนี่ยเขามีศักยภาพในการกระจายสินค้า ระบบการขนส่งของเขาเนี่ยก็ถือว่าได้มาตรฐานระดับโลก เพราะฉะนั้นถ้าหากเราเชื่อมประสานความร่วมมือกันได้ ผลผลิตที่ออกมาของพี่น้องเกษตรกรเนี่ย มันจะลดปัญหาการล้นตลาด เพราะว่ามันมีตลาดใหม่ แล้วจะสามารถกระจายเข้าไปสู่ผู้บริโภคได้ทุกภูมิภาคในทันที ปัญหาอย่างหนึ่งของ พืชผลการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะยิ่งผลไม้ ที่เกิดเป็นกรณีราคาตกต่ำผลผลิตล้นเกินในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะกระจายผลผลิตจากภูมิภาคหนึ่ง
ค่ะ
ไปยังอีกภูมิภาคหนึ่งได้ทันท่วงที ลำไยเนี่ยล้นเนี่ยอาจจะล้นอยู่แถวภาคกลางภาคเหนือนะฮะแต่ภาคใต้เนี่ยมันขาดในฤดูกาลเดียวกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ลำไยจากเหนือไปใต้เนี่ยบางทีมันต้องอาศัยช่องทางการขนส่งช่องทางการกระจายช่องทางการจัดจำหน่าย แล้วมันต้องแข่งกับเวลา
อืม
เพราะผลไม้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยความสดใหม่
คือท่านกำลังจะพูดถึงเรื่องของระบบโลจิสติก
ครับเพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังไม่สามารถจะสร้างหรือพัฒนาสิ่งนี้
อืม ค่ะ
ได้ด้วยตัวเองให้ทันท่วงทีเนี่ยมันก็ต้องใช้กลไกของภาคเอกชน แล้วเจรจาเพื่อให้ได้ประโยชน์ร่วมกัน ระหว่างเกษตรกร และก็ภาคเอกชนที่จะให้ความร่วมมือส่วนราชการเนี่ยเราไม่คาดหวังผลประโยชน์อะไรนอกจากทำให้สินค้าจากมือเกษตรกรไปถึงมือผู้บริโภคผ่านช่องทางที่ชอบธรรม เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะไปเจรจากับผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยอันนี้ทำแน่ๆอันที่สองก็คือว่า ผมว่าในจังหวัดที่อยู่ไม่ไกลกันนัก ใช้เวลาเดินทางไม่มาก แต่ว่าพืชผลทางการเกษตรมันแตกต่างกันเนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะใช้กลไกการขนส่งที่รัฐมีบริการประชาชนอยู่แล้ว เช่นโครงการรถไฟฟรีของรัฐบาลเนี่ย ผมว่าก็มาประยุกต์ทำได้
รถไฟฟรีโบกี้ผลไม้
ใช่ครับเพราะว่าอย่างเช่นพี่น้องเชียงรายเชียงใหม่เขาปลูกลำไยมาก
ค่ะ
แต่ถ้ามาทางพิษณุโลกนครสวรรค์เนี่ย ผมไม่ค่อยจะเห็นลำไยเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เนี่ย ก็อาจจะเอารถไฟในขบวนรถไฟฟรีบวกโบกี้ผลไม้ มาในจังหวัดที่ไม่ห่างไกลกันนักคำนวณระยะเวลาเดินทางแล้วเนี่ย มันสามารถรักษาความสดใหม่ของผลไม้ได้แล้วก็ขอความร่วมมือกับทางจังหวัดกับผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ขายในพื้นที่มารับซื้อไปจัดจำหน่ายในจังหวัดต่างๆก็น่าจะเป็นช่องทางในการระบายสินค้า
ค่ะ
ทางการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อีกช่องทางหนึ่ง ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกปีทุกเดือนเนี่ยมันจะเกิดสภาพนี้เหมือนกันหมดก็ไม่ใช่นะฮะ บางปีผลผลิตออกมาเนี่ย มันพอกับความต้องการพอดี demand สมดุลกับ supply ราคาก็พอไปได้ บางปีผลผลิตออกมาเนี่ยมันน้อยกว่าความต้องการอันนั้นราคาสูงเลยแต่ว่าในกรณีที่ ฤดูกาลไหนผลผลิตใด มันเกิดล้นเกินในตลาดส่งผลให้ราคาตกต่ำได้รับผลกระทบกับเกษตรกรเนี่ย
ค่ะ
มาตรการเหล่านี้ก็จะต้องถูกเตรียมการเอาไว้เพื่อรองรับเพราะฉะนั้นการเจรจาการเตรียมกลไกเอาไว้เนี่ยจะต้องทำก่อน
ค่ะ
แล้วผมจะทำให้จบให้ชัดภายในก่อนสิ้นปีนี้เพื่อให้ตั้งแต่มกราคมปี 2556 เราจะมีเครื่องมือต่างๆในการจัดการกับพืชผลทางการเกษตรเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบกับเกษตรกรแล้วก็เกิดประโยชน์กับผู้บริโภคแบบที่เอกชนที่เขาให้ความร่วมมือเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วย
นะคะก็แน่นอนเท่าที่ได้ฟังบทสรุปนะคะของกระทรวงพาณิชย์ในยุคที่จะต้องเดินเครื่องกันต่อไปนี้ก็คือมีนโยบายในการที่จะ สร้างความเป็นธรรม สร้างความเท่าเทียมในเรื่องของรายได้ให้เรียกว่ากระจายหรือว่าให้เกิดความสมดุลให้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นในภาคของผู้บริโภคผู้ประกอบการหรือว่าทางของผู้ผลิตนะคะนั่นคือนโยบายของกระทรวงพาณิชย์เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเราจะมาติดตามอีกประเด็นหนึ่งนะคะซึ่งแน่นอนว่าถือว่าเป็นประเด็นร้อนที่กำลังถูกฝ่ายตรวจสอบรัฐบาลโหมโรงกระแสกันมาเรื่อยๆก็คือเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวนะคะที่เขาบอกว่าแหมถลุงเงินงบประมาณกันมากมายเหลือเกินนะคะเดี๋ยวเรามาฟังข้อเท็จจริงตรงนี้ค่ะจากคำอธิบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อพักสักครู่ค่ะ